สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรของ สูตรของหลานเนาะ โอ้เม็ดเดียวเม็ดเดียวหลานก็ตายเลยนะคะ ช่วงนี้เอาเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูก่อนนะคะ ทุกคนชอบค่อยจัดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สูตรหลาน drop ค่ะ ตัวตัวเม็ดเดียวนะคะ ตัวเม็ดเดียวสูตรหลาน drop ลงมาสามวันติดแล้วนะคะ ที่ไม่เข้าเข้าอยู่แต่ไปเข้าหน่อยสามัคคีนะคะ เข้าหน่อยสามัคคีแต่แอดว่าแอดก็กลัววันนี้มันก็มาเนาะแต่ว่าสองหายไปจริงๆนะคะ ทุกคนหายจากหายจากวงการไปเลยนะคะ แต่ก็เข้านอยสามัคคีเนาะแต่ว่ามันมานอยสามัคคีแล้วเด้มันอาจจะมา มันอาจจะมาวันนี้บอกค่ะหรือยังไงก็ต้องรอดูนะคะ เพราะว่าตัวเด่นของหลานนะคะ ยอมรับเลยนะคะ หลุดค่ะหลุดสามวันติดแล้วนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ทุกคนสามวันติดนะคะ ตอนได้ก็โหปังเนาะแต่ว่าตอนหลุดก็หลุดยับเลยนะคะ เอาลองดูก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่สิบหกนะคะแอดก็ขอสรุปวันที่ยี่สิบห้าให้ทุกท่านก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ขอให้ปังตั้งแต่ ลงไปยันถึงตอนค่ำเลยนะคะ ทุกคนทั้งวีทั้งวันเลยนะคะ ขอให้สูตรกลับมาเดินดีนะคะ สูตรของเจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ขาดทุนยับเลยค่ะช่วงนี้นะคะ <laughs> โอ้โห เมื่อวาน เมื่อวานนี้น่าเสียดายมากนะคะ เออแปดหกของนางเนาะแปดหกแปดเจ็ดที่นางเน้นหวยลาวพัฒนานะคะ ทุกคน ออกฮานอยหมดเลยนะคะสี่หกแปดสองแปดหกนะคะหกแปด หนึ่งหกแปดนะคะหมดเลยนะคะหกแปดแถมเป็นเลขทูบด้วยเนาะทุกคนเนาะเออเลขทูบก็ปังนะคะ ช่วงนี้นะคะอย่าลืมจับตาไว้ค่ะพรุ่งนี้เราจะได้หมาได้เฮงได้ปังกันอีกนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะ เอ้ยหวยเออเอาเลขทูบนี่เรามาเล่นหวยนี่นะคะ พรุ่งนี้นะคะ จุดเลขทูบเนาะเลขทูบวันที่เท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะไม่ได้ดิทุกคน เอามาดูนะคะ เข้าอะไรบ้างเข้านอยสาค่ะ เข้านอยสาตัวเน้นเลยนะคะนอยสามัคคีตัวเน้นนี่ค่ะเก้าสองนะคะสองสี่ก็ตัวเน้นค่ะ ไปสามัคคีหมดเลยนะคะหนึ่งสี่ วี ไอ พี เข้าหนึ่งสี่ วี ไอ พี เข้าสี่สามพิเศษโอ้ตัวเจาะเข้าสองนอยเลยนะคะพิเศษแล้ว วี ไอ พี เสียดายที่ไม่ได้นอยปกนะคะมีทุกตัวยกเว้นตัวที่ออกนะคะวินนะคะอ่าวินกลับมาแล้วนะคะสายวินสี่หกแปดนะคะเข้ากิจสองแปดหกเข้าปกนะคะสี่หกสี่เอ้ยเก้าสี่หนึ่ง วี ไอ พี นะคะหนึ่งหกแปดพัฒนานะคะแปดยังอยู่หรือเปล่านะคะหกแปดยังจะมาอีกโอ้แอดว่าไม่มาแล้วล่ะค่ะอ่ะแต่ก็ไม่แน่เลยเพราะว่ามันมาสี่น้อยเมื่อวานสี่น้อยแถมน้อยที่เอ่อน้อยอะไรอีกที่ทุกคนเล่นกันนะคะน้อยอีกน้อยเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ป้าดแค่น้อยที่แอดเห็นนี่ก็คือสี่น้อยแล้วนะคะแอดเก็บแค่สี่น้อยเอ้ยเจ็ดน้อยเนาะที่เหลือไม่ไหวค่ะมันเยอะเกินนะคะไหนจะพวกโฮโมโฮมินอะไรอีกเนาะเออแล้วก็หลายๆนอยที่ เอฟ ซี ไปแตกไปก็ดีใจด้วยนะคะโอ้ยมันเอาห้าหกแปดมันเอาห้าหกแปดไปแตกแถวนอยอื่นหมดเลยนะคะ <laughs> น่าเสียดาย ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ถูกอีกนะคะ นี่นะคะทุกคนก็เข้าตามนี้เลยนะคะตัวเน้นตัวเจาะไปเข้านู่นมีทุกตัวนะคะยกเว้นตัวที่ออกนะคะ โอ้ยน่าเสียดาย เมื่อวานนี้หวยออกเอียง โอ้ไม่มีเก้าหก สี่ห้าเก้าหกเนาะโอ้ไม่มีในนี้นะคะ เอามาดูค่ะทุกคนของงวดวันที่ยี่สิบหกนะคะจะไปต่อได้ไหมนะคะนางยังอยู่แถวนี้แหละค่ะหนึ่งสองสามนี่วันนี้สามขึ้นนะคะสามนะคะเม็ดเดียวหนึ่งสองสามต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะคะเอาลองดูนะคะสองสามหนึ่งสี่นะคะสองสี่สามหกนะคะตัวเน้นสองสามหนึ่งสี่นะคะตัวสามตัวหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสี่สองสี่เก้าสามหนึ่งหกนะคะตัวเน้นหนึ่งสองสามนะคะแล้วก็เก้าหนึ่งสี่นะคะวินนะคะหนึ่งสองสามเก้าสี่หกห้านะคะหนึ่งสองสามเก้าสี่หกห้านี่คือวินนะคะวินนะคะถ้าอันนี้ก็มีแค่ตัวนี้นะคะถ้าตรงนี้แอดก็จับให้หมดเลยนะคะทุกคน แอดก็จับให้หมดเลยนะคะนี่ ถ้าถ้าเอาแค่ตรงนี้มันก็จะมีหนึ่งนะคะ มีหนึ่งมีสองมีสาม มีเก้า มีสี่มีหกโอ้ถ้าเอาแค่ตรงนี้มันจะไม่มีห้านะคะจะมีหกตัวสองสี่หกนะคะแต่ว่าแอดก็เอานี่ขึ้นมาให้ด้วยนะคะเพราะมันเป็นตัวเน้นใช่ไหมก็เป็นห้านะคะวินนี่เน้นและย้ำนะคะแอดเป็นคนทำให้เองนะคะนางจับแค่สามตัวและสองตัวให้นะคะจับแค่สามตัวและสองตัวให้แล้วก็ให้ตัวเด่นนะคะ วินนี่แอดทำให้ เอฟ ซี เองเพราะว่าบางทีนะคะ เอฟ ซี ชอบวินนะคะเพราะว่า โอ้บางทีมันเฉียดนะคะนี่แหละเหมือนที่นางจับนะคะมัน บางทีก็ไม่ได้ อ๋อ แล้วแอดนะคะ แอดทำหลักไอ้นี่ให้ทุกคนค่ะทำหลักร้อยนะคะ ลองทำดูนะคะ เพิ่งหัดทำค่ะเนี่ย ลองดูนะคะ เอฟ ซี บอกว่าให้ทำหลักร้อยให้หน่อยนะคะ หวยฮานอยแอดลืมลงของตัวเองค่ะ ใช่ไหม เหมือนจะลืมนะคะ เออ นี่ให้ดูก่อนนะคะ หลักร้อยของแอดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลองทำก่อนนะคะ ทุกคนเลือกเอาก่อนนะคะ หรือจะยังไงก็ดูทรงไปก่อน เพราะว่าแอดก็ก็ยังไม่เก่งนะคะ เพิ่งทำครั้งแรกเลยจริงๆนะคะ รอดูไปด้วยกันเนี่ยค่ะ เย็นนี้นะคะ แอดเพิ่งทำวันแรกแล้วก็ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ลองทำหลักร้อยนะคะ หลักร้อยหวยฮานอยเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เอาโอ้ยโบเมนสิไปลักร้อยมืดโบนะมูนี่เนาะ เอามาดูนะคะ สามห้า นะคะ สี่สาม สองห้า หนึ่งหก นะคะ ตัวเน้นอยู่ที่ สามห้าสี่สาม นะคะ หนึ่งห้าสาม สามห้าหก สองห้าสี่ นะคะ หนึ่งห้าหก นะคะ ตัวแถมนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าสอง สองหก หนึ่งสองหก มีตัวซ้ำไม่นี่เหมือนมันคล้ายๆกันนะคะ ทุกคน เอาตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นหลักร้อยของแอดนะคะ เป็นหลักร้อยของแอด เอาไปใช้กับสูตรแอดนะคะ อันนี้เอาไปใช้กับสูตรแอดนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูแอดก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ จะเข้าไหม ครั้งแรกที่ทำนะคะ ครั้งแรกที่ทำย้อนหลังมันก็เข้าหมดนั่นแหละค่ะ ย้อนหลังมันก็มาหมด เราก็มาจับดูตำแหน่งกันนะ ถ้าถ้ามันย่นลงมาอีกเราก็ เราก็จะได้ตัดตัวที่มันไม่โอเคออกนะคะ อันนี้แอดขออนุญาตให้สี่ตัวก่อนนะคะ ให้ให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ ถ้ามีตำแหน่งไหนที่มันมาบ่อยๆมาดีๆนะคะ เราก็ค่อยเอาตำแหน่งนั้นเนาะทุกคนเนาะ ที่เหลือเราก็ตัดออกค่ะ ตัดออกเอาที่ตัวที่เรา ก็ดูก่อนค่ะ ดูก่อนเนาะ เพิ่งทำครั้งแรกแล้ววันแรกนะคะ ทำลืมค่ะ ลืม ลืม ลืมลงในคลิปตัวเองนะคะ แอดก็ว่าแอดลืมอะไรเนาะ มาเห็นพอดีนะคะ อ้าวนี่เด้อค่ะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ลองดูค่ะ ลองดู ลองดูไม่เสียหายนะคะ แต่ เอ้ย แอดไม่ได้ให้ไปทั้งสี่ตัวนะคะ คือเราดูก่อนนะคะ เราดูก่อนแล้วก็ เออ ถ้าตำแหน่งไหนมันมาโอเคมาดี เราก็ค่อยตัดเอาตำแหน่งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดออกเนาะทุกคนเนาะ อ่า ดูไปก่อน ดูไปด้วยกันค่ะ เข้าใจเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าให้เยอะไป ที่ให้เยอะนี่เพราะว่าลองทำค่ะ หาสูตรลองทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าสูตรมันนิ่งหรือว่าสูตรมันโอเค เราก็ค่อยตัด แล้วก็ให้มันเหลือแค่ตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เดี๋ยวคลิปหวยลาว คลิปอื่นๆ แอดจะค่อยๆทยอยลงให้นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ทุกแนวทางที่มานำเสนอนะคะ มาจากการคำนวณนะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์ ทุกคนเอาไปพิจารณากันดูก่อนนะคะ ไม่มีใครรู้หวยจะออกอะไรนะคะ ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ